คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ
หัวใจมาล้อคิดฮอดน้องแทน
บรรยากาศต่อไปค่ะจะเป็นการ แห่ต้นผ้าป่าเนาะค่ะ
แม่เอ้ยอายเกิดมาพอเจ้า
เราก็จั่ง หลังจากแห่ต้นผ้าป่าเสร็จก็สิเป็นการ
ฉันมาเอกอาย
ถวายต้นผ้าป่าเนาะค่ะ เราจั่งรอติดตามค่ะว่ายอดผ้าป่ามื้อนี้ค่ะ ยอดผ้าป่าภาษาชนบทวนารามเนาะค่ะ จะได้ค่ะ ตัวเลขตัวใดค่ะ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านค่ะที่มาร่วมงานบ่ได้จั่งรอติดตามเนาะค่ะ รอติดตามรอชมค่ะ
ผู้สาวเสียงน้องความเว้าว่าอย่าลืมสัญญา นี้อายคืนกลับมา ว่าจังไหนเจ้าสิความบ่ลา คือวันผ่ามาสัญญา
จำคำวันเคยสัญญาผูกพัน
แม่ละมากวน
นั้นจำได้บ่ ชายเอ่ยชายหรือไอคิดบ่พอคำเฮาต่อกัน
ใครก็
เคยก่อนนั้นลากาเจอกันคิดฮอดวันทุก ไทย
ค่ะ
บุญอายมีได้ขึ้นมาพอ บุญนำพาอายขึ้นมาพอกัน คงจะเป็นที่สวรรค์ ถึงอายอยู่ไกลถึงเวลาพอกันคิดถึงวันนั้นอายจากกัน ใจเราสัญญาวาจา โอ้แค่ว่าถ้าป้าบ้านเขาอายบ่ได้มีคุณ มาเถิดนะอยากจะคิดถึงคุณรออายผู้เดียว รอเดียวถ้าป้าคนจน
สกาเลนะ อังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ส สังฆังนามามิ สาธุมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อย่าล่ำอย่าล่ำอันเข้าประตูนี่มันสิมีแนวกรวดน้ำอยู่หลังตู้สาบใส่ เอาน้ำใส่เต่ามันหาดูใส่
ผมมีแล้วอาจารย์ได้แล้ว แต่
เดี๋ยว ตั้งใจ สมาทานศีลนะ ยะถาเอาสิ ให้ศีลตัวละ
<laughs>
ที่ให้กลับแล้วบัดนี้
ข้าเราสบาย
ตัวนี้ก็นั่งเบื่อ ต่อเรื่องเลย นะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะธัมมนังนิธิตัง
อามะปันเต
ปานาติปาต
พัด
ต่อยอดได้เด้อไปบุญนำกัน
โพชุม หนึ่งวัดโพชุมวัดโพชัย
โพชุมก็ละหลัง เทียก็นำครับ รอบบ่ายเนาะ
แค่มัน เงิน
มาในช่วงที่งานหลวงปู่เรียบร้อยมีของคือหลวงปู่ เห็นล็อกเก็ต
เงินเหียติ
ล็อกเก็ตหลวงปู่
ร้อยสาว พากันร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
แม่นพระร้อยยี่สิบ
เงินเงินเฮีย
เงินเฮียกะ สองศูนย์หนึ่ง คือกันตัวเดียวกันซื้อกัน เนี่ย พระพระก็ร้อยยี่สิบรูป
ห้าหมื่นสองพัน หนึ่งร้อยเจ็ดบาท
ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาท
เอา
เอาหนึ่งศูนย์เจ็ดบาทเนี่ย
หนึ่งร้อยเจ็ดบาท
สองหนึ่งห้า
หนึ่งร้อยเจ็ดบาท สองศูนย์เจ็ดหนึ่งก็เลขรถแดง
ปิดกดปิดงานนะสาธุเด้อปูเด้อ
นั่นบ่สี่ตัว เลขรถ สองศูนย์เจ็ด
หยอดผ้าป่าว่าสู้ๆไปเขียนเงินกับพระหยอดอยู่ข้างหลัง
ไปเขียน ข้างนี้นะ ตัวเลขนี้เลย โอเค โอ้ยสาวคนนี้ คิ้วคิ้วคิ้ว
ออกแล้วสิบอ่ะ ออกสิบแล้ว สาธุสาธุไปนำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติญาติพี่น้อง เอฟ ซี สู้ๆมันๆไปนำกันนะครับเนาะ ลำลำเรื่อยๆไปนำกันนะครับในวันนี้นะครับเนาะ ห้าสอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นยอดผ้าป่าแล้วก็ค่ะสำหรับสองศูนย์หนึ่งค่ะ เป็นยอดเงินหล่น ค่ะ เอ้าค่ะ ที่ไปที่มาของสองศูนย์หนึ่งแล้วค่ะ เป็นเงินที่ปลิวหล่นลงเนาะค่ะ แล้วก็ค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นพระที่มาสวดเนาะค่ะ อยู่วัดโพธิ์ชุมค่ะ สำหรับห้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ค่ะ เป็นค่ะ เป็นยอดผ้าป่ามื้อนี้เนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะ ค่ะ นี่ก่อนตัวเลขตัวเบอร์ที่ก่อนจะมาหอปู่เนาะค่ะ เอ่อ ก่อนที่ขึ้นหอค่ะ ก่อนที่จะมาถวายต้นผ้าป่าค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเราจั่งลงทุนเด้อค่ะ ทางช่องให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ โชคหมานร่ำรวยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้ว ขอให้โชคขอให้หมานทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ